เขาก็ยังยืนยันว่าไม่มีทางท่วมเหมือนปี 54คุณประพิษจันมาอธิบดีกรมชลประทานเขาบอกเลยปริมาณน้ำอ่ะมันต่างกันเยอะ
ครับ ครับ
เงื่อนไขของการเกิดอุทกภัยในปีนี้กับปี54อ่ะ ต่างกัน
อืม
ปีนั้นเราเจอพายุ
ห้าลูก
5 ลูก แต่วันนั้นที่เขาบอกเพิ่งอันนี้เพิ่งลูกแรกเหรอ
เพิ่งลูกแรกเอง
น็อตมันไม่ลูกแรกฉันนั่งอ่านข่าวอยู่ฉันว่าวันนี้ฉันก็เถียงกับพี่สาวฉันว่าลูก2ลูก3แล้วนะ
อืม
เพราะว่าฉันรู้ว่าตอนนั้นที่เขาบอกว่าอาจจะมี 7-8 ลูก
ครับ
ถูกต้องไหมฮะแต่ปีนั้นน่ะเจอ5ลูกแต่ปรากฏมันไม่ใช่5ลูกแล้วทิ้งช่วง
ค่ะ
อืม
มันเป็น5ลูกติดต่อกันเลย
อืม
ครับ
ติดต่อกันตั้งแต่เดือนกรกฎาคม
กรกฎา
ค่ะ
ปี54นะ พายุมันติดต่อกันตั้งแต่เดือนกรกฎาคมและในเวลานั้นปริมาณน้ำในเขื่อนคือไม่มีการพร่องออกต้องบอกอย่างนี้น้ำในเขื่อนหลักอ่ะ4เขื่อนเต็มความจุหมดเลยประกอบกับว่าเมื่อมีฝนตกลงมาปุ๊บ
อืม
มันก็เป็นการเติมน้ำถูกต้องไหมฮะ
ครับ
จึงทำให้เกิดเหตุมหาอุทกภัย อ่ะเรากลับมาตอนนี้ คุณดูนะฮะ เมื่อปี54เต็มหมดเห็นไหมฮะ
อืม
เขื่อนภูมิพล
อืม
99% เขื่อนสิริกิติ์ 100% เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์
ครับ
130%
ค่ะ
ครับ
ณ ตอนนี้เขื่อนของเราเนี่ยน้ำมีเท่าไหร่ คุณดู
14
44% 43% 43%
ก็คือยังไม่ถึงครึ่ง
อืม
ก็คือยังไม่ถึงครึ่ง
รับได้ครึ่งหนึ่งอืม
เพราะตอนนั้นปริมาณน้ำทั้ง4เขื่อนหลักสามารถรองรับได้ 12,000 ล้านลูกบาศก์เมตร
ค่ะ
หากมีฝนตกลงมาเหนือเขื่อนก็ยังอยู่ได้
อืม
ในปริมาณที่รับได้
ครับผม
วันนี้อธิบดีกรมชลประทานเขาว่ายังไงฮะ
ท่านบอกว่าปริมาณน้ำที่สถานีวัดน้ำ C2 นครสวรรค์ขณะนี้นะครับมีปริมาณน้ำ 2,500 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะฮะแต่ในช่วงนั้นเนี่ยมีปริมาณน้ำช่วงนั้นหมายความว่าช่วงปี 54 นะครับมีปริมาณน้ำอยู่ที่ 3,000 กว่าลูกบาศก์เมตรนะฮะส่วนสถานที่วัดน้ำบางไทรนะครับวันนั้นเนี่ยมีปริมาณน้ำที่วัดได้ 3,400 ถึง 3,500 ลูกบาศก์เมตรนะครับแต่วันนี้เนี่ยเรามีเฉลี่ยแค่ 2,100 ลูกบาศก์เมตรเท่านั้นเองซึ่งเป็นเงื่อนไขที่แตกต่างกันระหว่างปี 54 กับปี 64 ครับผม
นั่นแหละนะครับปรากฏว่าวันนี้สีสันของนักการเมืองสักนิดหนึ่ง
ค่ะ
วิกฤตน้ำท่วมมีหลายหน่วยงานก็ต้องลงแหละเพราะเห็นได้ว่าปีหน้าจะเลือกตั้งกันแล้วก็
อืม
ครับ
ต้องลงถูกต้องไหมครับ
ค่ะ ถูก
ปรากฏว่า โลกโซเชียลมีภาพหนึ่งออกมาให้ชาวเน็ตจับโป๊ะกัน เมื่อวานนี้มีเพจข่าวสำนักรัฐมนตรีสาธารณศึกษาธิการครับเขาโพสต์ภาพ ของคุณกนกวรรณวิลาวัลย์ คุณกนกวรรณวิลาวัลย์เนี่ยรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการครับปรากฏว่าแหมน้ำท่วมก็ต้องลุยน้ำท่วมหน่อย
อืม
อ่า
แต่ปรากฏมันโป๊ะ
ขาลอยอ่ะ
อืม
หรือทุกวันนี้ก็ต้องบอกว่าตัช
ตาชมากแม่ มันตาชไม่ได้สิอันนี้มันไม่ตาชสิแม่อันนี้มันขาลอยอ่ะ
อันนี้ถือว่าตัชเพราะมันโป๊ะ
อันนี้โปแตกแม่
อันนี้ต้องโป๊ะไม่ตัชใช่ไหม
ไม่ตาช
โอเคอันนี้โป๊ะเพราะว่าชาวเน็ตหลายคนไปตั้งข้อสังเกตเอ๊ะ ขามันดูลอยๆ
เหมือนตัดต่อเงี้ยเหรอตัดต่อ
ขาท่านลอยอ่ะ
โดยทางเพจได้พบ
มันไม่ใช่เหมือนตัดต่อมันตัดต่อเลยนะฮะ
มันตัด เหมือนตัดต่อ
เหมือนไม่ได้ว่าไปลุยน้ำเหมือนขาลอยขึ้นมา
ทำไมน้ำไหลแต่ตรงน้ำตรงนี้ไม่มี
ถูก
ร่องน้ำไหลนะ โดยทางเพจนะครับได้โพสต์ข้อความระบุว่าครูโอ๊ะ ห่วงโรงเรียนเอกชนหลังพายุโซนร้อนถล่มทำให้ฝนตกหนักน้ำไหลบ่าเข้าท่วมโรงเรียนกว่า30แห่งฝากช่วยดูแลนักเรียนนักศึกษาครูยึดความปลอดภัยหลักพร้อมเฝ้าระวังติดตามสถานการณ์ใกล้ชิดครับ
ชาวเน็ตก็พยายามดูเอ๊ะขารัฐมนตรีทำไมลอยๆหรือจะเป็นลุยน้ำทิพย์
ขาท่านรัฐมนตรีลอยจังเลย
ลุยน้ำทิพย์
ใช่เขาบอกว่าลุยน้ำทิพย์
ลุยน้ำทิพย์จนชาวเน็ตจะไปขุดภาพของรัฐมนตรีช่วยว่ารูปเนี้ยโอ้โหเก่งจริงๆเก่งจริงๆทุกวันเนี้ย ว่ารูปเนี้ยมันตัดต่อมาจากไหน
อืม
ปรากฏว่าค้นไปค้นมาไปเจอภาพที่ท่านเนี่ยไปช่วยเหลือภาพน้ำท่วมเมื่อปี63
ใช่ภาพเก่าปี63
ครับ
หลังจากที่มีคนไปคอมเมนต์มากมายทางเพจก็ลบรูปครับชาวเน็ตก็แซวว่าแหมตัดต่อมันไม่เนียน
ครับ ไม่เนียนเลย
บางคนตั้งคำถามว่าเป็นการนำข้อมูลก็อย่างที่บอกว่าทุกวันนี้ fake news
Fake news
ใช่ fake news fake news
แล้วนี่ใช่ fake news ไหม
อันนี้ fake news
อันนี้แหละคือ fake news
ครับ
เพราะว่าเป็นการนำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์หรือเปล่า
อืม
ถามชาวเน็ตถามนะอ่ะจนทางเพจได้ลบรูปไปแล้วนะฮะก็ได้ออกมีคำชี้แจงยืนยันว่าการโพสต์ภาพดังกล่าวเนี่ยไม่เกี่ยวข้องกับการตัดสินใจของรัฐมนตรีเมื่อรัฐมนตรีช่วยการศึกษานะฮะอย่างที่บอกเลยทราบเรื่องก็ได้ประสานงานมายังแอดมินจึงได้ขออภัยเรื่องที่เกิดขึ้นและวันนี้ท่านรัฐมนตรีช่วยนะฮะก็ได้ออกมาเจอนักข่าวนะฮะอย่างที่บอกเลยนักข่าวก็ถามพยายามถามว่าถึงเหตุการณ์กรณีที่มีการตัดต่อภาพนะคะท่านขานักข่าวก็ถามเป็นยังไงบ้างสำหรับกรณีการตัดต่อภาพดังกล่าวท่านก็บอกว่าไม่ขอตอบเรื่องราวเรื่องนี้พร้อมกล่าวขอบคุณทุกคนที่ส่งกำลังใจมาให้ท่านในวันนี้
อืม
แฉแฉแฉสดสดแฉแฉแฉสดสดแฉแฉแฉสดสดโอ้สี